เราต้องขยับอีกเป็นแล้วเนี่ย จากห้องนอนนี่ มันต้องขยับจริงๆนะฮะ ขยับ แคบเกิน โอเคน่าจะอย่างนี้เนี่ย ต้องบอกไว้ในไหนดีวะ นี่นายนะ ไม่ครับว่านายว่างอยู่ใช่ไหม ก็เตรียมของกระจายของอยู่เลยครับ แล้วมีอะไรให้ผมช่วยหรอ ก็ฉันอยากให้นายนั้น ไปขุดหินนะ หินเหรอ ก็ได้ครับ วันนั้นที่เอาอันนี้มาออกมาได้ไหม นี่ไงได้ เอาไป โอเคครับให้ไปขุดหินเหรอครับ ใช่ไปขุดหิน ถ้านายเกิดว่างแล้วนายก็ไปขุดหินเลยนะ โอเค ไปแค่นี้ ขุดหินเหรอใช่ลืมน้ำตัวเลย ก็กราบสวัสดีคุณครับในช่องทิวสี่ครับตัวทีเล็กที่ไม่ได้ลงคลิปวันหนึ่ง ก็ดีมันตันอะนึกคิดไม่ออก โอเคมาต่อกันที่ meneto กันเลย ขุดแร่เหรอ ก็ได้นะแต่คนนี้ก่อนละกัน มันไม่กระจกแฮะ โอเคไปทางนี้แล้วกัน ไปขุดแร่เหรอ ก็ได้นะหาไม่ทำอยู่ดี นี่นะมีของพวกนี้อยู่ด้วย เอาของพวกนี้ไปเก็บแล้วกัน เอาอันนี้ไปเก็บ เก็บอันนี้เก็บอันนี้เก็บ เก็บหมดเลยอันพวกนี้ โอเค เก็บเสร็จแล้ว แต่แค่ไปขุดแร่สินะ เอาเพียงนี้ละกัน ไม่จำเป็น <coughs> ก็ไปขุดแร่นะ ขุดแร่ตรงไหนเหรอ มีทรายนี่ว่า เอาทรายไปด้วยแล้วกัน หรือว่าขุดแร่ ไม่ตรงไหนมางวะที่มีแร่ ก็อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะผู้ชม คือตอนที่ไม่ผมลงคลิปอ่ะ คือไม่รู้ว่าจะลงคลิปถึง8 โมงทำไม ก็เลยไม่ลงคลิปตอน7 โมงแล้วกัน 7:44ไม่มีพวกแร่เลยแฮะ เดี๋ยวบอกว่า ไหนแร่วะหรือว่าเจ้าหรือว่าเพื่อนของโรงแรมเขาพูดผิดนะวะ เขาก็พูดผิดนั่นแหละ สิ่งไหนมาคุณ ใครวะ ว่าไง เดี๋ยวนะ นายบอกว่าจะหลบหนีไม่ใช่เหรอแล้วทำไมนายมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ ก็ฉันก็หลบหนีแล้วนะ แต่ที่สำคัญ นายพูดถึงเรื่องอะไรเหรอ ก็เห็นเจ้าของโรงแรมอ่ะ เขาบอกว่าให้มาขุดแร่ อ๋อสงสัยเขาจะพูดผิดแหละ เขาบอกว่าจะไปตัดไม้แหละ แต่เขาลืมไป เห็นนางกำลังทำพวกตกแต่งอยู่ ก็เลยเพิ่งนึกออกไปว่าเป็นคนแรกนะ อ๋อเหรอ โอ้โห ทำไมหมดดิ ใช่ นายต้องซ่อมแซมกลับมาใหม่ ก็ได้ แล้วนาย ค่อยคุยทางเที่ยงเหอะ แต่นายไปต้องใส่ที่นั่นก่อน ก็ได้ ไม่มีปัญหา ถึงแล้วครับ ถึงแล้วเหรอ นี่เหรอ สนามรวมพวกจอมเวทอัศวินและทหารลงไว้ ที่นี่เหรอ ที่นายพูดอ่ะ ใช่ แน่นอน แล้ว ใคร มีคนมาต้อนรับครับ ดูด้วย มีคนมาต้อนรับเหรอ เดี๋ยวนะ เจ้าหมูขาว ว่าไง เจ้าวี เอ้ย นี่นายเป็นอะไรบ้างไหมเนี่ย ก็ไม่เป็นอะไรแล้วมั้งหรอก แล้วนายมากับใครนี่อีกเนี่ย ไอ้คนนั้นอะ อ๋อ เป็นเพื่อนร่วมทางน่ะ เขามาแต่ ล่วงไปหมดแล้วล่ะ มันล่วงไปหมดแล้วเหรอ แต่ว่าเขาอยู่ที่จอมเวทดิ ใช่ เขาแนะนำว่าผีคนนั้นเขาก็ใช้พลังเวทได้ แล้วเขาใช้ทำไหนเหรอ นี่เหรอผู้หญิงคนนั้นเดี๋ยวนะทำไมมีใครอยู่ข้าง เฮ้ยเดี๋ยวใครวะ เดี๋ยวนั้นจะบอกว่า ใช่แล้วนี่ใช่แล้วผู้หญิงคนนั้นคือพอมีพลังในการสร้างกระจกลวง กระจกลวงเหรอ น่าจะเป็นร่างปลอมใช่ไหม อ๋อใช่แล้วล่ะร่างปลอมเอง อ๋อเหรอร่างปลอมใช่ไหม ตบหน่อย เจ็บนะเอาร่างปลอมไม่ใช่เหรอ ก็ร่างปลอมก็จริงแหละแต่มันอยู่ได้ไม่นาน แล้วสาเหตุที่ ฉันเรียกมาก็คือ หัวหน้าเราสู่ของพวกเราอะโดนพวก ตามสภาต่างมิติเล่นงานเอาแล้วมุนหัวหน้าเราก็หมดสลบไป อ๋อก็เลยเรียกมาใช่ไหมแล้วรู้เรื่องไงเนี่ย ก็เจ้าแมวของนายใช่ไหมจะมีปลาอยู่แป๊บนึง เอาปลาให้ก่อน นี่ เนี่ยปลา โอ้โหขอบคุณมาก ก็ อยากให้พวกนายช่วยกันไง อ้าวทำไมเราต้องอยู่โรงเรียนนี้ด้วย นายขี้เกียจเดินบันไดมา ก็ไม่ได้ขี้เกียจหรอกนะแต่เดี๋ยวถ้าเป็นที่สูงมากก็ใช่ที่นี่อ่ะ ถ้าสร้างบันไดอ่ะเดี๋ยวนะที่นี่ไม่มีบันไดหรอ ใช่มีบันไดก็จริงแต่ที่นี่คือมีลิฟต์น้ำว่าลิฟต์น้ำแล้วจะใช้งานไงอ่ะ ก็ ต้องใส่น้ำเข้าไปอ่ะ เดี๋ยวฉันจะสอนวิธีการใส่น้ำเข้าไปเนาะ นี่ วาย เกิดมันเกิดความผิดพลาดนิดนึง ไม่รู้ดิว่าใส่ว่าเอาน้ำใส่ได้แล้ว เดี๋ยว ฉันแก้ตัวเสร็จ เดี๋ยวฉันจะ เรียกว่าขึ้นไปก่อนนะ ไปหนึ่งนะ ไปรถ เอาน้ำมาแล้วกัน ไม่ได้เอาน้ำตั้งนาน ไปไหนแล้วกัน แล้วนั่นไปมาเนี่ยคุยเข้ามาประชุมกันเลยนะ พูดทีในการคุยฉันไม่ได้เอาน้ำมาตั้งนานอ่ะ โอเคเธอว่าอะไรได้กินแปลกๆโอเคมาเข้าเรื่องกันเถอะ ก็เรื่องที่ฉันจะพูดก็คือเรื่องนี้เนี่ย ก็หัวหน้าแต่ละคนได้ จิตใจร่างกายเขาก็ปกตินี่นะ แต่ว่า วิญญาณเขาไม่อยู่สินะ ใช่แล้วล่ะวิญญาณเขาไม่อยู่แล้วนายรู้วิธีการให้วิญญาณกลับมาไหม ฉันก็กำลังตรวจสอบยังไงว่าวิญญาณลงมาได้ไง ฉันลองตรวจสอบดูแล้ว ว่าวิญญาณหลุดมาได้ไงก็เพราะว่าเจ้าไอ้ที่นายบอกว่าตามมิตินั่นน่ะ เขาได้ดึงวิญญาณโดยการกระชากวิญญาณโดยตรง แน่นอนว่าข้อดีก็มีข้อเสีย ตรงที่ดึงวิญญาณแล้วคนที่เป็นคนที่ยังไม่ตายโดยธรรมชาติเขาไม่สามารถกลับมาร่างได้โดยตรงหรอก แล้วมีวิธีการรักษาไหม ก็ดึงได้ก็ต้องมีวิธีการหวดคือกลับมาได้ ยังไงหรอ นายดูที่ฉันถือสิ เดี๋ยวนะ เนี่ยมัน แขนใครเหรอ ก็แขนของ หัวหน้าของเนี่ยแขนของศัตรูที่นายนั้นพูดถึงอะ ตามมิติเหรอ ก็ใช่ตามมิติ แล้วพอมีวิธีการ ในการช่วยรักษาให้มันเร็วขึ้นไหม ก็มีแค่วิธีนี้เนี่ยที่เร็วสุดแหละ ทำไงอ่ะ ก็วิธีการไง ก็ในการสร้างวิธีบูชายัญ ฮะวิธีบูชายัญ ใช่เพราะ สามารถนึกกลับมาได้แน่นอน เสร็จยังว่าเสร็จยังว่า เออใช่กว่าที่เราเผาเสร็จเฮ้ยเรื่องจะถามนายหน่อย หืม เออนายบอกว่าจะหายไปไม่ใช่เหรอแล้วทำไมนายมาที่นี่ล่ะแล้วนายรู้ที่นี่ไง ก็จะไปถามเพื่อนคนหนึ่งมานะ ว่า คือตอนแรกฉันจะมาหานายสองคนนี่แหละแต่ฉันไปหาดูอีกที หาหาวันนั้นไม่เจอเลยทั้งสองคน ที่ไหนเหรอ ก็ที่เกาะที่มีรูปปั้นคนไง แล้วไอ้คนหนึ่งไปไหนเหรอ ฮะ หายไปเหรอ ใช่ฉันก็ไม่รู้กันว่าเพื่อนฉันอีกคนหนึ่งหายไปไหน เดี๋ยวเขาเป็นอะไรมั้งไหมวะ อย่ากลัวเลยนะเขาไม่เป็นไรหรอกได้น่ากี่คำยัง เออยังเลย แล้วนายล่ะ ฉันก็หิวกันแต่มีเนื้อดิบเดี๋ยวฉัน ก็จะ ขอใช้ตอนได้ไหมเห็นเพื่อกันเห็นเพื่อกันนะ อืมก็ได้ไม่เจอกันมาตั้งนาน โอเค โอเคครับการหิว นายเอาของฉันไปไหม ถ้าเกิดเนื้อนี้ไม่พอ ฉันขอของนายได้ไหม คือเราก็กระจายให้ของนายแล้วล่ะนายลงมาดีๆเถอะ เออใช่ เสร็จแล้วล่ะ อือฮึ ดูเลยจะกินพอไหม ก็เกือบอิ่มนะแต่รออาหารไปหน่อยนึง จะให้เดินนาย ขอบใจมากเลยนะแต่ฉันมีกระดาษมาให้ กระดาษนี้มัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวบอกว่า ฉันก็เห็นกระดาษนี้ตกไว้ที่พื้นแหละแต่ไม่รู้ว่าเจ้ามันนั้นหายไปไหน หรือว่าโดนลักพาตัว ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ไม่รอดแน่ แต่ฉันต้องทำงานก่อนกัน เดี๋ยวฉัน นายนั่งรถน้องเอาที่นี่นะเดี๋ยวฉันจะไปทำอะไรต่อ เดี๋ยวนะเอ้ยกระดาษนี้มัน ช่วยด้วยและอย่าเชื่อใจ ใครทั้งนั้นเชื่อใจต่อฉัน คืออะไรกันแน่เพราะว่านะเพื่อนฉันบอกว่า เขาไม่เป็นไรแต่ทำไมกระดาษนี้ไม่เขียนมาอย่างนี้เนี่ยวันนี้นะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนฉันสรุป เพื่อนฉันจริงใช่ไหม เอ้ย นี่ไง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  มีอะไรเหรอแล้วกระดาษเนี้ยไม่เขียนว่าช่วยด้วย และไอ้ชื่อใจใคร นายควรเขียนเหรอ เนี่ย ไม่นะฉันไม่ได้เขียน อ้าว แล้วทำไม ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเลย เอาเลยสิต้องหาใครช่วยได้มั้งเนี่ย และวิธีการช่วยเหลือนี่อันนี้จริงเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่น่าแปลกใจนะที่วิธีการ ดึงวิญญาณคนน่ะมาใช้วิธีนี้ ก็แหม ก็ไอ้คนที่ขอร้องให้ทำแบบนี้ก็คือฉันนี่เนี่ย ทำไมเหรอ ก็เจ้ามานั้นก็บอกว่ามีวิธีการดึงวิญญาณมาอยู่แต่ มันต้องใช้พลังชีวิตของสัตว์ตัวอื่นมาด้วยเพราะมันไม่ค่อยมีคนใช้มานานแล้ว คือเจ้าของร่างยังไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ส่วนใหญ่แต่ดวงวิญญาณอะใช่ไหมแมว กูช่วยเลยแล้วจะบอกฉันทำไมเนี่ย นั่นแหละ ก็เลยจะให้ฉันนั้นฆ่าไม่กี่ตัวเหรอ เห็นแมวบอกว่ามีซอมบี้ และ skeleton และแมงมุมน่ะโอ้โหง่ายๆเลย แล้วให้ทำให้ในคลิปนี้ใช่ไหม ก็ไม่ใช่ว่าให้ทำแค่นี้หรอกนะ เราต้องให้ไปถึงจุดหนึ่งก่อนไอ้ตัวที่มีรูอะ โอเค หลุดออกมา หลุดออกมาเหรอหลุดออกมาเหรอ ต้องตีความสร้างหน่อยนะกันว่าทำไมทำทางแคบนี้ โอ้โหโคตรแคบเลย แป๊บหนึ่งนะ มีของ มีบล็อกอะไรบ้างไหม มีบล็อกเหรอ มีอันนี้อะ เอามา ก็ ไม่ดูว่าจะรอดไหม เอาละ แบบนี้จะได้แหละ ดูได้จะหลุดออกมาไหม ถ้าเจอแบบนี้ เผื่อทางด้วย เอาล่ะ จะได้ดูไหมอ่ะ ดูได้จะ เอาล่ะ ไหนดูสิจะ work ไหมแบบนี้ redstone เหรอ โอ้โห ไม่ติด อ่ะติด ได้ ไม่ work คือก็วางไว้ตรงไหนวะ ดูซิจะ work ไหมอีกครั้งนี้ ก็ โอเค ดูสภาพและไม่รอด รู้สึกว่าใช้เครื่องแบบนี้แล้วไม่รอดแฮะ เสียงออกมาเถอะ สีซอมบี้เหรอในจะไหวแน่หรอ ก็ใช่แหละ ไหว ดูท่าแล้วมันจะไม่ work ออกมาทางนี้เลย ได้แหละ แต่ต้อง มาดิ มา เชื่อขอโทษนะ ที่ฉันทำอย่างนี้ไปอ่ะ ไม่เป็นไร ต้องให้มันมาตายตรงนี้ใช่ไหม ได้แล้ว พอดีเพิ่งรีบทำไง ก็เลยไม่ค่อยพลาดเยอะ ขอโทษละกัน คุณดู ไม่เป็นไรหรอกนะ เพิ่งทำครั้งแรก ใครๆก็ผิดพลาดกันได้ มองโลกสวยกันเลยนะ โอเค ต่อไปก็ซอมบี้สินะ ทำไปเรื่อยๆเลย เนี่ยมันจะติดไหมวะ มาดิ มานี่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 ใจยิงหนู เออ แล้วก็ตำด้วยดาบ ได้แล้ว โอเค แบบนี้จะได้อยู่ โอ้ซอมบี้เวเจอร์ ซอมบี้เวเจอร์เหรอ ว้าวไม่เพิ่งเคยเห็นเลยเนี่ย ว่าเหมือนกันเลย มานี่ดิ หายากใช่ไหม งั้นตัวตีด้วยของยากแล้วกัน ธนูเลยแล้วกันครับ อืม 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 ได้แล้วปิดคลิปเถอะ เออ ใช่ คนคลิปมันก็ยาวเกินแล้ว เดี๋ยวคนดูเขาก็จะเบื่อก็ได้ปิดคลิปเถอะ โอเค แค่นี้ปิดคลิปก็พอ โอเค ใช่ไหมปิดโอเค ตรงไหนดีอะ เออ ข้างในแล้วกัน นี่ ก็ขอโทษด้วยกันนะหยิบมองไหนเนี่ย อ๋อเนอะ ก็ขอโทษด้วยกันนะครับ ที่มีข้อผิดพลาดเยอะ ใช่ แน่นอนว่าฉันเป็นคนผิดเองแหละ ก็รีบทำนี่นาแหมเจ้าแม่นั่นก็ขอร้องด้วย ฉันก็ไม่ห้ามแล้ว ก็ขอโทษแล้วกันนะ ใช่ ก็ขอโทษจริงๆนะ ใช่ ขอโทษ ก็ปิดคลิปกันเลย ก็ขอจบคลิปเพียงนี้แล้วกันนะผู้ชม GEC บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอเค